หันดะมยังโมระปริตตังภะนามะเส
อุเทตยัญจากขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปฐวีปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปฐวีปภาสังตยาชกุตาวิหเรมุติวสังเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโส Paritta งกตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปฐวีปภาโสตังตังนะมาสามิหริสวรรณังปฐวีปภาสังตยาชกุตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเทเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโส Paritta งกตวาโมโรวาสมกาปยิ